เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนหลายท่าน เข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งจะพูดเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมายทุกวันนี้ก็ยัง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดนะครับครูโด่งมีความเชื่อนะครับว่าความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดเพราะว่าหลายครั้งที่ครูโด่งเข้าไปในกลุ่มต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสอบถามนะครับเกี่ยวกับการเกิดของเหรียญผิดปกติมันเกิดขึ้นยังไงอะไรยังไง ก็ยังยืนยันนะครับว่า เราก็จะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาศึกษาหรือว่าเข้ามาจำหน่ายขายเหรียญ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเป็น เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเป็นเนื้อทองเหลือง ใครมีเหรียญนี้2 พ.ศ. นี้ครูโด่งใช้คำว่ารับซื้อนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มาที่ Line ID นะครับโด่ง SC 2375แล้วก็มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้ ก็เน้นนะครับใครทักเข้ามาก็อยากให้ส่งรูปภาพมานะครับ บางคนก็เข้ามาทักครับทักค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะแต่ไม่ส่งรูปมาแบบนี้ครูโด่งตอบยากนะครับ ตอบยากเลยอธิบายยากด้วยบางทีก็ไม่ได้ตอบก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลาเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับมีอยู่2เหรียญ2 พ.ศ. ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญแรกก็คือเหรียญ25 สตางค์ปี 2542 2542 และ 2544 ทั้ง 2 เหรียญนี้นะครับ 2542 และ 2544 จำนวนการผลิตนะครับ 10,000 เหรียญ จำนวนการผลิตก็คือ 10,000 เหรียญนะครับพ.ศ.ละ 10,000 เหรียญก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยก็ถือว่าหายากพอสมควร แต่ 10,000 เหรียญนี้ เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ได้อยู่ในมือของคนที่เป็นนักสะสมหรือเป็นพ่อค้าอย่างเดียว ต้องมีหลุดลอดในระบบหมุนเวียนนะครับ 10,000 เหรียญนี่ก็ 2 พ.ศ.นี่ก็ถือว่าล่อเข้าไป 20,000 เหรียญ ครูโด่งก็เชื่อว่ามีอยู่ในระบบหมุนเวียนก็ลองดูนะครับครูโด่งรับซื้อตั้งแต่ 3,000 ถึง 4,000 บาทหรือว่าถ้าเกิดใครมีอยากจะแบ่งปัน ก็ หรือว่าบางทีหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองดูนะครับปี 2542 และ 2544 ในราคาเหรียญละ 3,000 ถึง 4,000 บาท คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้อ ช่วงนี้ฝนตก มีพายุเข้าภาคเหนือก็ยังไม่ค่อยคลี่คลายพายุก็เตรียมเข้าภาคใต้ ดูแลตัวเราให้ดีนะครับ ครูโด่งยังยืนยันเสมอไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเองโดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.